ก็
เจ้าหนึ่งครับกับการเก็บตัวครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างมองไงบ้าง
ก็แผนเก็บตัวครั้งนี้ก็คือ 1 เป็นการ เรียกผู้เล่นที่อยู่ในประเทศนะคะที่ไม่ได้ติดภารกิจอะไรเพราะว่าเราก็เป็นการ recheck นักกีฬาทั้งหมดโดยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยรวมทั้งผู้เล่นที่มีประสบการณ์ที่ มีผลงานใน ที่ดีในลีกที่ผ่านมาก็เรียกมาทดสอบว่าในระหว่างที่ เราในระหว่างนี้แต่ละคนเนี่ยมีหนึ่งสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างรวมทั้งเรื่องของวิธีการเล่นในแต่ละคน
หลายๆคนมีทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เลยตรงนี้เป็นไงมองไง
ก็คือตอนนี้เราก็มาดูในเรื่องของperformance สำหรับการเล่นกีฬาฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ physical fitness เรื่องของเทคนิคเรื่องของ tactic ก็จะมีการประเมินในทั้ง 3-4 ส่วนที่พูดมาเนี่ยก็คือว่าในแต่ละคนเนี่ยมี สมรรถภาพทางกายรวมทั้งในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของเกมในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อเราจะได้เป็นการประเมินตัวผู้เล่นในการที่จะคัดเลือกว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในการเล่นกีฬาซีเกมครั้งนี้ค่ะ
อันนี้เป็นแคมป์แรกครับระยะสั้นๆประมาณ5วันจากนี้แผนการเตรียมซีเกมเป็นไงบ้างครับของวันนี้
แผนคือระยะสั้นเนี่ยคือ5วันเนี่ยคือเราเป็นการเหมือน recheck ผู้เล่นที่อยู่ในประเทศนะคะว่าใครมีสภาพร่างกายรวมทั้งมีผลงาน มีความเข้าใจเกมเป็นยังไงนะคะแล้วก็ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็คือจะเป็นการ ในช่วง FIFA Day นะคะก็จะมี ผู้เล่นที่อยู่ในต่างประเทศนะคะกลับมาร่วมแคมป์ นะคะแล้วก็จะเป็น มีการฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่ดีที่สุดไปเรื่อยๆค่ะก็จะมี การ rotation นักกีฬาเนี่ยเข้าๆออกคนไหนที่มีผลงานดีก็จะได้เข้ามาซ้อม คนไหนที่ติดภารกิจในการไปเล่น ฟุตบอลในต่างประเทศก็ไปทำภารกิจตัวเองให้เรียบร้อยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็มีการติดต่อประสานงานกับน้องๆที่อยู่ใน แต่ละสโมสรนะคะว่าอาจจะสามารถกลับมาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมได้ยังไงซึ่งแผนการเก็บตัวฝึกซ้อมของเราเนี่ยก็คือเราจะเป็นการฝึกซ้อมในมีความฝึกซ้อมแบบต่อเนื่องนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ เดือนหน้าไปจนถึง เดือนช่วงการแข่งขันกีฬาซีเกม
เป้าหมายในครั้งนี้ครับอยากอาจารย์อยากเห็นอะไรกับน้องๆทุกคน
ในแคมป์นี้นะคะก็เป็นการประเมินผลเลยค่ะว่านักกีฬา แต่ละคนมีความสามารถในแบบไหนโดยเฉพาะ คุณสมบัติความสามารถในเฉพาะตำแหน่งที่เขาเล่นนะคะเพื่อเป็นการประเมินว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยเรามีผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยคือใครแล้วก็เราจะสามารถพัฒนาใครได้บ้างในการที่จะเล่น ให้ร่วมกันได้
โอเคครับฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณ แฟนบอลทีมชาติไทยนะคะที่ยังคงสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจแบบนี้ไปนานๆค่ะแล้วก็พวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด